รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก สามแซ่บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะ
อือหือ
พวกเราทั้งสามคนนะ คุณแม่พี่สาวแล้วก็ลูกเนี่ยคงจะต้องแยกย้ายกันไปทำงานนิดหนึ่ง
อืม วันนี้นะคะเราได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศค่ะให้เข้าเฝ้าทูลสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีการกลับมาของละครเวทีเรื่องซูสีไทเฮา เดอะมิวสิคัลนั่นเองค่ะ
พี่เนี่ยนะก็จะต้องบินไป
ค่ะไปไหนคะ ไปบินไปไหนคะ
เชียงใหม่เจ้า
ไปทำอะไรคะ
อ้าวก็ไปสัมภาษณ์คุณแม่ลูกดกไงน้องพลอยไง
โอ้คลอดลูกอีก
อ๋
น้องพลอย
แล้ว
อ
อีกแล้วน้องพลอยชิดจันทร์คลอด้แล้วโอ้ยคลอดเดี๋ยวคลอดเดี๋ยวคลอด
โอ ย
วันๆนี่คือท้องปุ๊บคลอดท้อง
ไม่เป็นไรละ เออ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ปุ๊บคลอด
เออเออ
วันนั้นที่นางมานางมีกันกี่คนนะ
สองสาม
สาม
สามแล้วนี่สี่
อืม
สี
อืม่
โอ้มาย
สามีหน้าตาดีขนาดนั้นเนี่ยมันก็
โอ้
ใช่ไหม
ต้องแบบว่าคลอดกันบ่อยๆเข้าใจไหม
เออ
อ๋อเหรอ
ส่วนลูกสาวก็ได้รับเทียบเชิญให้รายการของเราเนี่ยไปถ่ายที่คาเฟ่แห่งใหม่หรูหราอลังการแซ่บ
เออ ฮะ
เห
อ
มาก
รอ
ใชื่
ม
โอ้ตายวันนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกจากกันไปเลยอย่างงี้
แยกกันไปเลยนะ
ถูกต้อง
อ่ะโอเคพร้อมไหม
พร้อม
อ่ะโอเคดิฉันรถมารับแล้วค่ะไปก่อนนะคะคุณ
ไป
ดิฉันเครื่องบินมาแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไปละ เดี๋ยวไปรถไฟฟ้า
วันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสพิเศษค่ะที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงพระกรุณาประทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับละครเวทีซูสีไทเฮา เดอะมิวสิคัลนั่นเองค่ะ ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาทเกล้ากระหม่อมชั้นนางสาวพัชรศรีเบญจมาศขอประทานอนุญาตทำหน้าที่พิธีกรดำเนินการสัมภาษณ์เกี่ยวกับละครเวทีเรื่องซูสีไทเฮา เดอะมิวสิคัลควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ละครเวทีเรื่องซูสีไทเฮา เดอะมิวสิคัลได้มีการจัดแสดงเป็นครั้งที่สองแล้วนะเพคะ ครั้งแรกที่ผ่านมากระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้างเพคะ
ดีมากค่ะ บัตรไม่พอจำหน่าย
เพคะ คราวนี้เราก็เลย เปิดการแสดงเป็นรอบที่สองแล้วไปคะ
ค่ะ เพราะมีคนร้องขอมา
เห็นบอกว่ารอบที่สองครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายส่วนเลยทีเดียวในบทบาทของพระองค์เองนั้นได้มีการเอ่อเพิ่มเติมการแสดงด้วยใช่ไหมเพคะ
จะมีการร้องเพลงเพิ่มค่ะ โดยอาจารย์สรุต
เพคะ
แต่งเพลงใหม่ขึ้นมา เพื่อ ให้เราสามคนคือ ป่านแล้วก็โซเอะ แล้วก็พระองค์หญิงร้องด้วยกันค่ะ
ยากไหมเพคะ
ยากมากค่ะ
<laughs>
มันจะเป็นการร้อง สวนกัน แล้วก็
เพคะ
มี ร้องประสานเสียงด้วย ก็ต้องฝึกร้องกัน มากหน่อย เพราะแรกๆก็ มีการ จำเนื้อผิดกัน เดี๋ยวพระนางซูสีจำผิด
เพคะ
มาร้องของพระองค์หญิง พระองค์หญิงไปร้องของพระนางซูสี
เพคะ
เห็นลูกเป็นสุขดี แม่ดีใจ
แม่ไม่เจ็บไม่ไข้ใช่ไหม แม่จ๋า
แม่เฝ้าถนอมตัว เรื่อยมา เพื่อวันนี้ได้เห็นหน้าของลูกชื่นใจ โอ้ ความฝัน เปรียบได้ ลูกเอ๋ยแม่ขอ ลา ที่ แม่จ๋า สัญญาต่อไปจากนี้ ไม่ยอมให้มีวันไหน ที่จะต้องจากไป จากวันนี้ ไม่มีวันต้องห่างไกล
ขอรบกวนเรียนถามพี่วิกเตอร์บ้างนะคะ ครั้งนี้ค่ะมีการดัดแปลงหรือว่ามีการเพิ่มเติมเนื้อเรื่องในส่วนไหนบ้างคะ
ในการนำซูสีไทเฮา The Musical กลับมาทำอีกเนี่ยมีความท้าทายพวกเรามาก เพราะว่าเราอยากจะให้การแสดงครั้งนี้เนี่ยดีกว่าดีกว่าเดิม ดังนั้นเราจึงมีการปรับปรุงบท
อืม
นะครับทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันยืดออกไปเนี่ยสั้นลง เพิ่มเติมบทเพลงนะครับถึง สี่ เพลงด้วยกัน เพื่ออรรถรสของคนดูเนี่ยให้มันสนุกขึ้นเป็นมิติใหม่เลย
เพราะฉะนั้นใครที่เคยดูซูสีไทเฮา เดอะมิวสิคัล รอบแรกมาดูรอบสองก็จะได้อีกอรรถรสหนึ่ง
แน่นอนครับ
แต่พี่วิกเตอร์เป็นผู้กำกับแต่ครั้งนี้เอ๊ะทำไมพี่วิกเตอร์ใส่ชุดอะคะ
คือตอนแรกที่เราคัดเลือกนักแสดงใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องการคนที่ มีอายุพอสมควรที่จะรับบทขันทีมหาขันที
มหาขันทีด้วยนะคะค่ะ
แล้ว ไปมามาคุณสุรุตก็มองที่ผมบอกว่าก็พี่นั่นแหละไม่รู้ละแต่งเพลงมาให้ร้องแล้ว
อ้าว
รับเล่นเลย
อ้าว แล้วพี่วิกเตอร์ต้องกำกับด้วยแล้วต้องมาเล่นด้วยอย่างนี้ทำไงอะคะแยกส่วนยังไงคะ
ก็ คือบทของ มหาขันทีอันเตไฮเนี่ยมีไม่มาก
ค่ะ
นะครับเล่นอยู่นะครับก็ต้องให้ผู้ช่วยเนี่ยเป็นเป็นคนดูเป็นคนจดคอมเมนต์ให้ผม
อ๋อเครียดบ้างไหมคะพี่วิกเตอร์
คือมันมีเสมอนะครับการทำงานทุกอย่างแต่ว่าโชคดีมากที่เรามีทีมงานที่มีสปิริตสูงมากเริ่มจากพระองค์ท่านเลยที่ทรงมานะอุตสาหะ
เออ
ในทุกๆครั้งในการซ้อมความเครียดมันมีอยู่มหาศาลนะครับตั้งแต่คุณจุ้ยเลยที่ทำทุกอย่างนะครับผมเป็นผู้กำกับแล้วก็ทีมงานอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่ต้องทำให้ออกมาให้เนียบให้ดีและมันกว่าเดิม
ค่ะ อืม นี่มีความกดดันด้วยนิดๆเนาะ
นะครับ มากครับ
เรียนถามพี่อ่างค่ะรับบทเดิมไหมคะ
รับบทเดิมค่ะ
ค่ะ
ขายเหล้าค่ะ
เหมือนเดิม <laughs> นี่ดอกไม้ใหญ่ขึ้นไหมคะ
ถ้าใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะปีเพิ่มเพิ่มปีหนึ่งเลยค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พี่อ่างนอกจากขายเหล้าแล้วยังต้องร้องเพลงและเต้นด้วย
โอ้โห ครั้งนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีนักแสดงบางส่วนที่ยังเป็นบทเดิมอยู่แต่เป็นจำนวนมากคือเปลี่ยนนักแสดงใหม่หมดเลย
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องปกติครับเมื่อมีนักแสดงใหม่เนี่ยก็เป็นความสดใหม่
ค่ะ
ที่จะทำให้ คนดูเนี่ยได้มาสัมผัสความสามารถของนักแสดงกลุ่มใหม่เหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะใครเป็นนักแสดงหน้าใหม่บ้างคะยกมือค่ะ <laughs> แต่ละท่านได้เข้ามาร่วมแสดงได้อย่างไรและแสดงเป็นใครบ้างคะไล่เรียงเลยค่ะ
ผมชื่อเซมครับพานุรุตพงศ์พิทักษ์กุลเล่นรับบทเป็นยุงลูครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็มาออดิชั่นเหมือนกับ คนทุกคนเลยครับ ก็คือเริ่มจากการออดิชั่นร้องก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาที่ออดิชั่นเต้น
วันแรกวันแรกๆเลยผมก็กระซิบบอกอาจารย์สุรุตแล้วว่า
ค่ะ
น้องเซมเนี่ยมีความสามารถที่โดดเด่น
ค่ะ
นะครับรวมทั้ง บุคลิกหน้าตาที่ดีแต่ว่า
ค่ะ
เราคัดเลือกมาจากความสามารถก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ส่วนรูปงามเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นผลดีที่ ที่ที่น้องเซมมีอยู่แล้ว
ของแถมไป
ของแถมไปใช่
ค่ะ
ชื่อนภัสจิราค่ะ รับบทเป็นพระนางซูอันไทเฮาค่ะ ก็เข้ามาออดิชั่นตามปกติค่ะ ก็เตรียมเพลงมาร้อง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ก็ให้ให้สกอร์มา แล้วก็ลองร้องตอนนั้นเลยอะค่ะ เป็น
ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยก็เป็นเป็นนักแสดงหน้าใหม่ยังไม่ได้มี ประสบการณ์มากนักนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงร้องเนี่ย
ค่ะ
กินใจเรามาก นะครับ
อ๋อ
ชื่อป่านนะคะ กัญญพัฒน์ศรีนรงค์รับบทเป็นพระนางซูสีไทเฮาค่ะ
นี่ทำไมคนนี้น่าคุ้นๆนะคะ
น้องป่านเนี่ยได้ร่วมงานนะครับเป็นหนึ่งในนางเอกเรื่องเรยาเดอะมิวสิคัล
อ
ตอืนนั้นที่เราทำละครเพลงนะครับมี
ม ค่ะ ค่ะ
background นะครับ
ค่ะ
ที่ดีอยู่แล้วคือเป็นนักดนตรีคลาสสิกนะครับแล้วก็เสียงร้อง
ด้านดนตรี ค่ะ ค่ะวีทรีโอ
ใช่น้องปานเนี่ยมีเสียงร้องที่
ค่ะ ค่ะ
งดงามและรวมทั้ง ใบหน้าของเธอเนี่ยนะครับ น่าค้นหา
อืม
นะครับมีหลายคือป่านเนี่ยมีมีมีหลายบุคลิกในในในเวลาเดียวกัน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
โดยเฉพาะบุคลิกตลก
อ๋อเหรอคะ
น้องป่านเป็นคนตลกมากคนไทยที่รู้จักซูสีไทเฮามักจะรู้จักในมุมความเหี้ยมโหดของพระนางแต่ว่าจริงๆแล้วพระนางเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานมีแรงผลักมีบุคลิกที่หลายหลากและมีความทะเยอทะยานนะน้องป่านมีครบ
อ่า ค่ะ อ๋อ
โอ้ลูกเอ๋ยอย่ากลัวไปเลยอย่ากลัวป้าอยู่นี่ทูลหัวจะกลัวไปไหนเล่า โน่นหรือก็เพียงแค่เงาต้นไม้ในสวนเราเจ้าอย่ากลัวเลยนะ
มาด้านนี้บ้างค่ะ
ชื่อศิรพัชราโสพัชรมณีค่ะ
ค่ะ
ได้รับบทเป็นอมวยเล็กค่ะ เป็นเป็นลูกยายค่ะ
คุณใบพลูคุณใบพลูเป็นเอ่อธิดาทรงเลี้ยงนะคะแล้วได้มาเล่นได้ยังไงคะคุณใบพลูคะ
เยอ่างชวนค่ะ
คุณอ่างชวนนะคะ
คือจริงๆแล้วบทบทในในเรื่องนี้ที่เราเพิ่มมานะครับ
ค่ะ
เมื่อมีแม่ ที่สุดเปรี้ยวแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ขายสุราแล้วก็ให้มีลูกสาวอีกสักคนหนึ่งน่าจะมันแล้วน้องใบพลูเนี่ยก็มีบุคลิกที่น่ารัก
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อมันเป็นแม่ลูกกันเนี่ยเต้นกันระเบิดเถิดเทิงเลย
อ๋อ
ดังนั้นอันนี้เป็นเป็นความสามารถพิเศษนะครับของทั้งทั้งสองคนทั้งแม่และลูก
เอออาหมวยเล็กนี่บุคลิกเขาเป็นยังไงคะคุณใบพลู
ก็
แก่นแก่น
อ๋อ
แค่
แล้วต้องมีเต้นอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
อันนี้เต้นยากไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมาจาก inner ภายในของเราเลย
อาจจะ inner ค่ะ
inner ด้วย อีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกีตาร์ตันติกรเมืองหนองว่าครับ รับบทเป็นพระเจ้าเซียนฝิงฮ่องเต้ครับผม
ค่ะ
ก็ออดิชั่นเข้ามาครับ
นี่โอ้โหได้เป็นฮ่องเต้เลยนะคะ
คือการเป็นฮ่องเต้เนี่ยถือเป็นบทที่เราต้องเอาเสียงมาก่อนนะครับเสียงร้องของเขาเนี่ยจะต้องมีมีพลัง
อืม
นอกจากมีพลังแล้วเนี่ยยังจะต้อง มีการแสดงที่เหมาะสมนะครับที่จะเป็นฮ่องเต้นะครับ
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นเกียรติของทุกท่านนะคะที่ได้เล่นละครเวทีเรื่องนี้พวกหญิงได้มีการเตรียมพระวรกายอย่างไรบ้างไหมคะกับการเล่นละครซูสีไทเฮา เดอะมิวสิคัลครั้งนี้